เมนูแนะนำวันนี้ ผักหวานผัดน้ำมันหอย ไปชมกันเลยครับ กิวกิวกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์โคยวันนี้เราขอเสนอ ผักหวานผัดน้ำมันหอยทำเองได้ง่ายนิดเดียว ตามไปดูเลยจ้า นะจ้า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  สำหรับวันนี้เราจะใช้เป็นผักหวานป่านี่นะฮะหายากเลยนะฮะผักหวานป่านี่นะฮะ อร่อยรับรองนะจ๊ะนี่นะฮะเราจะเด็ดส่วนยอดของมันนะฮะแล้วก็ใบของมันนะฮะก้านเราจะไม่เอานะจ๊ะ นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็เอาผักหวานที่เราเด็ดแล้วเนี่ยไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะจ๊ะด้วยน้ำสะอาดจ้า เตรียมไว้เลยจ้าเดี๋ยวเราไปผัดกันครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วนำกระเทียมลงไปผัดเลยจ้าผัดพอเหลืองนะจ๊ะนะจ๊ะเสร็จแล้วเราจะเบาไฟลงแล้วรีบเติมผักหวานลงไปเลยจ้านี่นะฮะ จากนั้นให้เติมเครื่องปรุงลงไปเลยจ้าน้ำมันหอย ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็น้ำซุปนะฮะใส่ลงไปนี่นะฮะนิดหน่อยนะจ๊ะ จากนั้นให้เร่งไฟสุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วทำการผัดคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเครื่องปรุงต่างๆเข้ากันนะจ๊ะนี่นะฮะ เมนูผักหวานผัดน้ำมันหอยเนี่ยถือว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยจ้า ปราศจากเนื้อสัตว์เลยนะจ๊ะนี่นะฮะเพื่อนๆก็ลองไปทำรับประทานดูได้จ้า อาจจะใช้เป็นผักหวานบ้านก็ได้นะฮะถ้าไม่มีผักหวานป่านะจ๊ะ เราก็ เดี๋ยวสัดส่วนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีจ้า นี่นะฮะ จากนั้นเราจะใส่ พริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงลงไปเล็กน้อยนะฮะถ้าเราชอบเผ็ดแต่ถ้าเราไม่ชอบเผ็ดเราก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ นี่นะฮะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าคลุกเคล้านะฮะ และเพื่อนๆรู้ไหมว่าในผักหวานเนี่ยเนื่องจากว่ามันมี เบต้าแคโรทีนนะฮะซึ่งไอตัวเนี้ยจะช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็ยังมีแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสช่วยบำรุงกระดูกและฟันนะฮะและก็ยังมีเส้นใยสูงด้วยนะฮะในตัวของผักหวานเนี่ยก็จะช่วยในการเรื่องของการขับถ่ายได้ด้วยนะจ๊ะ นี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยตักใส่จานเตรียมยกขึ้นโต๊ะครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้าผักหวานผัดน้ำมันหอยทำเองได้ง่ายนิดเดียวถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการทำอาหารง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆอ้อและอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับไปละกิ๊บกิ๊บ หอมกุนชา